ความไว้ใจมันสำคัญมากนะ ไม่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชาย เขาก็ต้องการแฟนที่ซื่อสัตย์ ทั้งต่อหน้าและลับหลังด้วยกันทั้งนั้น วันนี้เราหลอกแฟนเราได้คือเราเก่ง แต่คนที่โง่ก็คือแฟนเรา คือคนที่รักเรา ไม่ว่าหญิงหรือชายทุกคนเจ็บปวดอยู่แล้ว ถ้ารู้ว่าตัวเองโง่ หรือรู้ว่าโดนสวมเขา ความไว้ใจไม่ใช่เรื่องล้อเล่น เพราะหลายคนที่เจ็บปวดหรือเสียใจ ก็เพราะไว้ใจนี่แหละ รู้ไหมมันเสียเวลาที่จะได้เจอคนดีๆ บางคนแฟนจับได้และให้อภัย จากความไว้ใจก็กลายเป็นความระแวง ฝ่ายหนึ่งก็เบื่อกับพฤติกรรมที่ถูกระแวง คือทำอะไรไม่เคยไว้ใจ คอยแต่จะจับผิด ส่วนอีกฝ่ายก็เหนื่อยที่ต้องคอยระแวง เพราะไม่อยากโง่ซ้ำสองและโง่ซ้ำซาก การที่เราไปแอบคุยกับคนอื่น เพราะเบื่อแฟน การที่เราไม่บอกเลิก เพราะคำว่าสงสาร ลองย้อนถามตัวเองว่า เรายังรักเขาอยู่ไหม ถ้าไม่มีเขาแล้ว เรายังจะคิดถึงเขาไหม ทบทวนสิ เขาอยู่กับเรา เขาเหนื่อยไหม ณ วินาทีนี้ควรต้องคิดให้มากๆ อย่าคิดแต่ความสุขของตัวเอง อย่าคิดว่าทุกปัญหาต้องมีทางแก้ไข มันไม่ยากหรอก ที่จะอดทนเพื่อใครสักคน เพราะสุดท้ายความอดทน มันจะนำมาซึ่งความสุขของเรา และความสุขของคนที่รักเรา เพราะความไว้ใจสร้างขึ้นใหม่ได้ แต่ว่ามันจะไม่เหมือนเดิม เลิกเล่นกับความรู้สึกคน และหันไปดูแลคนที่รักคุณดีกว่า ฝากไว้ให้คิดครับ